มึงก็เป็นใครเฮ้ย
จบวะ
มึงเป็นคนทำพิธีเหรอ
สับเป็นชิ้นแม่งมึงมึงไม่ใช่
มึงเป็นคนทำพิธีเหรอ ฮะ
มึงใช่ไหมทำพิธีกูหายอะ
เออกูเอง มึงเป็นคนทำพิธีเหรอ ถอยมาดีกว่า ถอยมาไกลมากนะ อย่าเข้ามาด้วย กูถามมึงจริงเด้อมึงทำอย่างนี้ทำไมวะ ทำไมมึงต้องฆ่าคนบริสุทธิ์ด้วย
เรื่องของกู เอาของกูขึ้นมา
ต่อให้ตายกูก็ไม่คืนมึงหรอก ไอ้ชั่วเอ้ย ทุกคน เหมือนผมโดนอะไรบางอย่างผลักนะ สวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับทุกคนวันนี้ก็ จะขึ้นไปเช็คดู ว่าไอพิธีกรรม อันนั้นน่ะมันเป็นพิธีกรรมอะไรกันแน่นะก็หลังจากที่ ผมเนี่ยได้ไป ถ่ายรูปเก็บเอาไว้แล้วก็ได้เอาไปให้หลายๆคนที่ผมรู้จักดูเนี่ย คนที่มีอาคมนะ คือหลายๆคนเนี่ยตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า อาคมเนี่ย มันคืออาคมสลับวิญญาณนะทุกคน ผมก็แรกๆก็งงอยู่นะว่าอาคมสลับวิญญาณเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ คือที่ผมได้ฟังอธิบายมาแบบที่ผมเข้าใจนะคือ การสลับวิญญาณก็คือจะ เอาวิญญาณของคนตายเนี่ยกลับมาอยู่ในร่างของไอ้คนเป็นและไอ้วิญญาณของคนเป็นเนี่ยก็จะ ถูกสลับให้ไปเป็นคนตายแทนนะก็คือเอาวิญญาณของคนอื่นเนี่ยมาเปลี่ยนมาใส่ในร่างนี้แทนนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะทุกคน ก็ถ้าจำถ้า ผมคิดไม่ผิดก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะทุกคน ผมก็เลยจะขึ้นไปถ่ายอีกทีหนึ่งแล้วก็จะไปดูด้วยว่า ใครเนี่ยเป็นเจ้าของพิธีกรรมอันนี้กันแน่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ก็แบบ ไปทีเดียวเนี่ยยิงนกนัดยิงนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะ ก็คือจะไป เช็คด้วยจะไปดูเพิ่มว่า มันมีอะไรที่แบบเป็นจุดสังเกตให้รู้แน่ชัดไหมว่าอาคมเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่ คือผมได้ ชวนพวก คนอื่นมาแล้วนะแต่ว่าไม่มีใครว่างเลยผมก็เลยขึ้นมาคนเดียวเพราะ ไม่ได้จะมาสู้หรือมาอะไรอยู่แล้วนะคือจะมาหาหลักฐานอย่างเดียวไปมัดตัวมันส่วนร่างของเพื่อนผมเนี่ยก็ได้มา ได้ตามให้คนมาพากลับไป ทำพิธีกรรมตามศาสนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็น่าจะอยู่ตรงที่บ้านของเพื่อนผมนี่แหละก็โอเค ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางเพื่อไปดู พิธีกรรมก่อนเลยแล้วกันไม่รู้ว่าไอ้เจ้าของพิธีกรรมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่ากลับมาหรือเปล่าหรือว่ามันทำพิธีไปเสร็จแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะก็โอเคก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมจะค่อยๆเดินไปนะทุกคน เพราะว่า เผื่อว่ามันจะกลับมาก็เป็นได้นะ แล้วถ้ามันเห็นผมเนี่ยผมอาจจะเป็นอันตรายได้ทุกคน อันนี้คือเสียงกระรอกนะเผื่อทุกคนเนี่ยไม่รู้ผมก็จะ อะไรที่ผมรู้เนี่ยผมก็จะพูดให้ฟังนะทุกคน นี่เป็นเนี่ยเป็นเสียงของกระรอกนะ แบบมันน่าจะไล่กัน ดูค่อนข้างจะ วังเวงนะทุกคน รู้สึกป่ามันเงียบแปลกๆนะ เมื่อก่อนตรงเนี้ยมัน มีน้ำไหลอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันได้เหือดแห้งไปหมดแล้ว มันเป็นร่องเขานะทุกคน ตรงนี้มันเป็นร่องเขา แบบเป็นเขาสองลูก แล้วตรงนี้มันเป็นระหว่างกลางพอดีเลย โอเคทุกคนเดินมาถึงแล้วแต่ว่า ตอนนี้ เหมือนผมจะเจอใครแปลกๆนะ หลบก่อนดีกว่า ทุกคนไม่รู้เห็นหรือเปล่า โน่นนั่นตรงที่ทำพิธีนะอยู่ตรงนั้น แล้วมันเดินมาตรงที่ทำพิธีเลย หวังว่ามันจะไม่เห็นผมนะ ทุกคนเหมือนมันจะตกใจนะ ผมถ่ายอยู่ไกลมากนะ ต้องซูมเข้าไปเลย เหมือนมันจะตกใจว่า ทำไมพิธีกรรมมันถึงเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ไอ้คนนี้แน่เลยเป็นพิธีเป็นคนทำพิธีแน่เลยทุกคน ไม่ได้กะจะมาเจอนะ ผมจะต้องแก้แค้นไอ้คนนี้ได้เลย โอ้ทุกคน ผมเจอไอ้ตัวเจ้าปัญหาแล้ว ดู ผมเนี่ยถ่ายไม่ค่อยเห็นมันเลยต้องขออภัยนะ เนื่องจากผมก็กลัวโดนเห็นมันเห็นเหมือนกัน ถึงต้องแอบถ่ายแบบนี้นะ
โอ้ย
มันอารมณ์เสียมากๆเลยทุกคน ไอ้ตัวมันเดินมาทางนี้
เฮ้ยกูรู้แล้ว
มันเดินมาทางนี้ทุกคน หวังมันจะไม่เจอผมนะตอนนี้อยู่ใน ซอกหินนะมันเดินเข้ามาใกล้แล้วนะ มันเดินไปทางนู้นแล้ว
ใครมีของกู
ทุกคน น่ากลัวทุกคน
เฮ้ย
ทุกคนดู มันเหมือนโมโหมากเลยนะ ที่มันทำลายวิธีกรรมมัน
โอ้ ย
ผมนี่ต้องเป็นคนโมโหมากกว่า
เจอจับได้สับไปยิงชิ้นเลย
ทุกคนเดินมาใกล้ๆแล้ว ไม่รู้ว่าตาเห็นไหมนะทุกคนเพราะว่า ผมเนี่ยซุกเข้าไปในร่องหินนะ โผล่มาแค่กล้องอย่างเดียว ผมไม่ได้มองกล้องนะ มันก็ยังเดินวนอยู่ตรงนั้นนะ ผมมันน่าจะหา กำลังเดินหาผมอยู่แน่เลย มันเดินมาใกล้นี่แล้วทุกคน
หายไปไหน
ทุกคนมันเดินมาใกล้มากแล้วทุกคน
กูรู้แล้วว่าใครเอาไปโดน สับไปเป็นชิ้นเลย
ทุกคนมาโอ้ยมันมาใกล้มากแล้วทุกคน
อย่าให้กูเจอตัวนะ
ใกล้มากเลยทุกคน ถอยไปแล้ว เดินไปไกลๆสักพักทุกคน มันโอ้ย เดินหน้าผมทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นใคร
คนมันเจอผมแล้ว
มึงเป็นใคร
มึงก็เป็นใครเฮ้ย
จบวะ
มึงเป็นคนทำพิธีเหรอ
มึงเป็นใคร
ตกลง
สับเป็นชิ้นแม่งมึงมึงเป็นใคร
มึงเป็นคนทำพิธีเหรอ ฮะ
มึงใช่ไหมทำพิธีกูหายอะ
เออกูเอง มึงเป็นคนทำพิธีเหรอ ถอยมาดีกว่า
มึงรู้ใช่ไหมกูเป็นใคร ฮะ
ไม่รู้
มึงเอาของกูไปเก็บไปไหน
กูไม่บอกมึงหรอก มึงอะเป็นใคร ใครมึงทำวิธีชั่วอย่างนี้วะ
เอาของกูขึ้นมา
มึงเป็นใคร
มึงสิริพล
ศิษย์ไอ้โพนเหรอ กูเคยได้ยินอยู่ไอ้หมอผีชั่วนะ
เอาของกูขึ้นมา
กูไม่คืนหรอก กูไม่ให้อภัยมึงแน่ ต้องคาถาอะไรมึง ถอยมาไกลมากนะ อย่าเข้ามาด้วย กูถามมึงจริงเด้อมึงทำอย่างนี้ทำไมวะ ทำไมมึงต้องฆ่าคนบริสุทธิ์ด้วย
เรื่องของกู เอาของกูขึ้นมา
ต่อให้ตายกูก็ไม่คืนมึงหรอก ไอ้ชั่วเอ้ย
มึงได้ตายแน่
ถ้ากูกลัวนะกูไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอก ดันมากำลังทุกคนตรงนี้ก็ มันเป็นเนินสูงนะ วิ่งไม่ถนัด ไม่งั้นเนี่ย อาจจะ ทุกคน เหมือนผมโดนอะไรบางอย่างผลักนะ เหมือนผมโดนอะไรผลักสักอย่างหนึ่ง เกือบตกลงไปข้างล่างเลยนะ โอ้ยทุกคนเจ็บมากเลย อ่ะ เจ็บแขนเลยทุกคน ถอยก่อนดีกว่าทุกคน โอ้ย ทุกคน เจ็บ เจ็บสุดๆเลยทุกคน เดี๋ยว ผมไปหาที่ปลอดภัยแล้วก็ ขอนั่งพักสักครู่นะทุกคน คือตอนนี้ ไม่ไหวจริงๆนะ เหมือนผมโดนพลังอะไรสักอย่าง เข้าไป ผมกลิ้งลงไปตรงร่องเขาเนี่ยทุกคนคือเจ็บมากๆเลย เจ็บสุดๆเลยทุกคน โอ้รู้สึกเหมือนแขนผมจะหลุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คือตอนนี้แขนผมชาเลย ระหว่างที่ผมกำลังจะวิ่งหนีมานะทุกคนเหมือนมี เหมือนโดนพลังอะไรสักอย่างเนี่ยเข้าที่หลังเต็มๆเลยนะ แบบผมกระเด็นเสียหลักลงไปกลิ้งกับพื้นคือเจ็บมากๆเลย เจ็บทั้งเข่าทั้งแขนเลย เดี๋ยว ผมไปหาที่ปลอดภัย ในการ นั่งหลบก่อนไม่งั้น ผมอาจจะถูกตามตัวเจอได้ ตอนนี้ต้องฝืนสังขารเดินไปให้ไกลที่สุดก่อนนะ มันเป็น มันเป็นใครกันแน่วะทุกคน มันบอกมันเป็นลูกศิษย์ไอ้โผน ลูกศิษย์ไอ้โผนที่ พวก เพื่อนแดงได้ฆ่าทิ้งไปหรือเปล่านะ โอ้ย ฤทธิ์มันก็แรงเหมือนกันนะทุกคน เสียงอะไรอีกทุกคน ตอนนี้คือหลอนไปหมดแล้ว เดี๋ยว ผมเจอ นี่ขอนะ นั่งพักสักครู่นะทุกคน ทุกคน ไม่รู้ว่ามันตามมาหรือเปล่านะ คือเมื่อกี้เนี่ยลงไปเจ็บมากๆเลยทุกคน คอมันไม่ตามมานะ ตอนนี้ก็เจ็บเข่าด้วย แล้วเหมือนแขนจะหลุดเลยนะทุกคนข้างเนี่ย ยกไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะ ไม่คิดว่ามันจะมีฤทธิ์แรงขนาดนี้นะทุกคนคงต้อง ขอให้ท่านเงินเนี่ยมาช่วยปราบหรือเปล่า เพราะว่าดูมันน่าจะเป็นคนชั่วมากๆเลยนะถึงเอาคนบริสุทธิ์เนี่ยมา ทำพิธีกรรมแบบนี้ได้ เมื่อกี้นี้กิ้งลงไปเกือบดีนะที่ ตรงนั้นเนี่ยมันมีก้อนหินพอดีนะก็เลยไปกระแทกกับก้อนหินก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยหยุดกิ้งลงไปข้างล่างนะไม่งั้นเนี่ยโอ้โห ไม่อยากคิดสภาพตัวเองเลยนะ ทุกคน เหมือนผมได้ยินเสียงเดินอะไรก็ไม่รู้ มาทางด้านหลังก้อนหินก้อนนี้นะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่านะ เฮ้ย เสียงปืนด้วยทุกคน ทุกคนได้ยินไหมมันเป็นเสียงปืนนะเมื่อกี้ อย่างที่ผมเคยบอกนะทุกคนว่า ภูเขาลุงเนี่ย มันเป็นที่ล่าสัตว์ของคนในหมู่บ้านนะ ที่หาอาหารป่าของคนในหมู่บ้าน ก็ได้ยินเสียงปืนเนี่ยผมว่า มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เฮ้ยทุกคน เหมือนผมจะได้ยินเสียง มันเดินเข้ามา ใกล้เรื่อยๆแล้วนะ ผมว่าผมก็วิ่งมาไกลแล้วนะทุกคนแต่ว่า ยังไม่ ยังไม่พ้นมันอีกเหรอทุกคน โชคดีที่ภูเขาลูกนี้ผมมาบ่อยนะ ก็เลยทำให้ผมเนี่ย รู้ทางหนีทีไล่ดี แต่ว่าผมวิ่งหนีมาไกลมากๆแล้วทำไม รู้สึกเหมือนว่ามันยังมีคนตามมาอยู่เลย เดี๋ยวขอ ไปที่ปลอดภัยกว่านี้หน่อยว่า โอ้ตอนนี้ทุกคนผมเจ็บขามากๆเลยนะ โอ้ย โอ้ย ไม่เจอใครตามมา ถือเป็นโชคดีของผม โอ้ยตอนนี้ โอ้ย เจ็บสุดๆเลยนะทุกคน เจ็บขาสุดๆเลย เพราะว่าตอนล้มลงไปเนี่ยหัวเข่าผมเนี่ยไปกระแทกกับก้อนหินเต็มๆเลยนะ เดี๋ยว อ๋อ โอ้ยเสียงดังแบบนี้มันจะรู้หรือเปล่าว่าผมมาทางนี้ โอ้ทุลักทุเลสุดๆเลยทุกคน ผมว่าผมหนีมาไกลพอสมควรแล้วนะทุกคน อ๋อ เจ็บขามากเลยทุกคน ลงไปกระแทกก้อนหินเต็มๆเลยนะทุกคน เหมือนมันใช้พลังอะไรใส่ผมหรือเปล่า ไอ้ลูกศิษย์ตะโผนั่นน่ะ เพราะว่าผมวิ่งวิ่งอยู่อยู่ดีเนี่ยเหมือนมีอะไรมาผลักข้างหลังผมนะ ทำให้ผมเนี่ยเสียหลักแล้วก็ลื่นตกลงไปเพราะว่ามันเป็นเนินที่แบบค่อนข้างที่จะชันมากเลย แล้วก้อนหินแบบนี้มันเยอะมากๆเลยนะเนี่ย และหัวเข่าผมเนี่ยระหว่างกลิ้งเนี่ยหัวเข่าผมไปกระแทกกับก้อนหินเข้าแล้วแขนผมก็โดนเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าจะดีขึ้น แต่ว่าขานี่ไม่ไหวจริงๆทุกคน ปวดคอปวดทั้งตัวเลยทุกคน ไม่ไหว ผมคิดว่าผมปลอดภัยแล้วนะ เดี๋ยวขอพักอีกแป๊บหนึ่งก็ ผมจะต้องขอตัว เดินทางกลับบ้านละไปรายงานแล้วก็จะไปขอร้องท่านเงินเนี่ยให้มาจัดการไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่เคย สร้างประโยชน์ให้กับท่านเงินเลยสักครั้งนะ ไม่รู้ว่าท่านเงินเนี่ยจะยอมมาช่วยหรือเปล่า โอเคทุกคน ก็ตอนนี้ผมได้พักมา จนหายเหนื่อยละแต่ว่ารู้สึกมัน อ่าโดนเหมือนขา ยังเจ็บจี๊ดๆอยู่นะแต่ว่าดีขึ้นก็ โอเคผมเนี่ยต้องขอตัว ออกเดินทางก่อนแล้วนะทุกคนขอเดินทางกลับบ้านก่อนไม่อยากจะอยู่ในป่าแห่งนี้แล้วนะ เพราะว่าสัตว์อันตรายเนี่ยมันเยอะนะทุกคนทั้งงูทั้ง ผมรู้ว่าสัตว์มีพิษเนี่ยมันหลากหลายมากๆในป่าแห่งเนี้ย และที่สำคัญคืองูนะงูเยอะมากๆเป็นงูเห่า โอเคก็ คลิปนี้เนี่ยคงไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ผมจะต้องขอตัวกลับบ้านก่อนก็จากกันเพียงเท่านี้เลยนะครับสวัสดีครับ